ช่องหวยเด็ด 101 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ด้วยครับ คลิปนี้แอดไม่ได้มาวางแนวทางหวยนะครับ แอดอยากทราบข้อมูลว่า เวลาที่เหมาะสมในการลงคลิป ชุดหวยหุ้นไทย ลงคลิปกี่โมงดีครับ เพราะมีผู้ติดตามบางท่านบอกว่าไม่ทันเวลา แอดอยากขอความกรุณาจากผู้ติดตามทุกท่าน ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดทราบด้วยครับ ว่าเวลากี่โมงดีครับเหมาะที่จะลงคลิปชุดหวยหุ้นไทย แอดฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชม คลิปถัดไปจากช่องหวยเด็ด 101 ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ